ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้า map ร้านอาหาร tycoon สอง แต่เราอย่าไปสนใจมันมากเลย เข้า map กันดีกว่าค่ะ กันใน map ร้านอาหาร tycoon แล้วนั่นเองค่ะ คือวันนี้เราจะมาเล่น map นี้แทนสวนสนุกและ map อ่าตัวแม่ตัวมัมนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแท็บเล็ตไม่อนุญาตให้เราอัดอ่าเกมนั้นดังนั้นเราก็จะไม่อัด map นั้นนะคะ เราก็จะมาอัด map นี้แทน นี่คือร้านอาหารที่เราเปิดมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่า คือเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอัดนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้คิดอะไรมาก่อนเลย แล้วอยู่ๆก็คือเข้ามาอัดเลยทันทีทำให้ร้านอาหารก็คือแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีชื่อพนักงานนะคะ น้องชื่อเคบ ชื่อสา ชื่อจ๋า แล้วก็ชื่อบอย ผู้หญิงอีกคนนึงชื่อเกิร์ลนะคะ เป็นไง ตั้งชื่อ ชื่อร้าน เป็นเดินเป็นสองชื่อร้านหน่อยสิ ร้านชื่อร้านธรรมชาติ ทำไมถึงชื่อธรรมชาติต้นไม้ค่ะ คิดอะไรไม่ออกนะ ตอนตั้งชื่อร้านอะจะให้เป็นตั้งชื่อเราก็มันก็ดูไอ้นี่เกินไปก็เลย ตั้งเป็นชื่อร้านธรรมชาติ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะ หมดกับค่าต้นไม้ไปเยอะมาก หมดค่าต้นไม้ไม่พอนะ เดินเข้าก่อน นี่ What? ค่ากรอบรูป กรอบรูปยังเป็นต้นไม้ อ่ะ เห็นซอกตรงนั้นไหม ก็ต้นไม้ ก็คือ หมดไปกับต้นไม้เยอะมาก เขาสั่งอาหารนะคะ คนทำอาหาร เชฟของเรา เชฟหน้าคลิปนะคะ จริงๆเขาไม่มีกล้ามหรอก แต่ว่าเราทำให้มีกล้าม แต่จริงๆนางมีกล้ามนะดูดิ เป็นไง เป็นมัดๆเลย กล้าม เฮ้ย ต้องมีมนั้นแล้วแหละ มีมนั้นอะขึ้นเลย
มึง มึง ไม่ทำอะไรเลย
อ่ะ มีมนั้นนั่นแหละ ไม่ทำอะไรเลย
ทำอะไรเลย
โอเค เขาสั่งเครป เครปหนึ่งที่ค่ะเชฟ เชฟกูทำอะไรอยู่อะอันนี้คืออะไรอะอันนี้คือ เอ้า เอ้า กูต้องทำแล้วเหรอ โอเค เราจะมาทำอาหารแทนนะคะ สับค่ะ อย่างแรก อุ้ย กูนึกว่าสบู่ก้อน ดูดิ เหมือนสบู่ก้อนเลย ตอนนี้สับอะไรอยู่อะอ้าว อ๋อ เขาสับ ไม่ใช่กูสับ แล้วก็จะมาต้มนะคะ แล้วก็ต้มทับกันด้วย เป็นไง very good หม้อนึงเยอะแยะ อ่ะ ต้มเส้น ต้มน้ำไม่พอ ต้มเส้นต่อ คือวันนี้อารมณ์ดีแล้วค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วแม่งก่อยโคตรเลย แบบหงุดหงิดมากแล้วอะคลิปนี้อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์จอยมาก อุ๊ย กูเพิ่งเห็นว่า ฉันขายเคาน์เตอร์ไปอันนึง
อะ
ขายเคาน์เตอร์ไปอันหนึ่งขายไปทำไมวะ ขอความกรุณาสองท่านนะคะ นั่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เอ้ย พนักงานไปไหน ทำไมไม่เก็บตังค์ เอาพนักงาน พนักงานทำงานอยู่ เอ้ย เงินสด รีบเก็บค่ะ ตอนนี้มียอด ตอนนี้มีเงินอยู่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ <laughs> ถือว่าไม่ได้เยอะเลย จริงๆ เราไปแอบดูร้านอาหารเพื่อนบ้านได้นะ แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่าเพื่อนบ้านเขามีร้านอาหารมาเปิดแถวนี้หรือเปล่า เพราะเราอยู่ใกล้หมู่บ้านมากเลย ดู อ๋อ นู่นไงร้านอาหาร อือคุณผู้หญิงขับรถสีเหลืองเลย เอ้ย คุณผู้ชายนี่หว่า มากับแฟนหรอคะ สั่งอะไรไว้อะ ทำไมยังไม่มาเสิร์ฟอะ ฮะ ทำไมยังไม่มาเสิร์ฟ โอ้ เสิร์ฟแล้ว แถมกล้ามเป็นมัดๆเลย ผู้หญิง ผู้หญิง อ่า เขาเรียกอะไรอะ พนักงานร้านนี้นะคะ กล้ามเป็นมัดๆนะคะ ถ้าลูกค้ากินแบบว่า กินไม่เรียบร้อย ระวังจะโดนกล้ามจากคุณพนักงานนะคะ โอ้ยเรา ลูกค้าสี่โต๊ะ จริงๆก็เดินวนไปอยู่เงี้ย เดินวนแล้วก็วาง เดินวนแล้วก็วาง เก็บจาน เก็บจานสิบอย เอ้า ไอ้เหี้ย เดินผ่าน สั่ง สั่งเยอะเนาะคะ สั่งเยอะเนาะ เชฟก็ไม่ทำ
ทำอะไรเลย
ผัดไทยแกงเขียวหวาน คือร้านเนี่ย บอกตามตรงว่ามั่วมาก คืออาหารอะสารพัดอาหารเลย มีแบบของจีน ของญี่ปุ่น ของเกาหลี ของไทย มั่วมากร้านอาหาร ไม่เป็นไปสักทาง เชฟ ทำไมเชฟกูดูชิลกันจังวะ เชฟกูแบบ มามึง ค่อยๆหั่น ดูดิ หั่นสบู่ก้อนหรือเปล่านั่นเอามาล้างมือ ไม่มีอ่างล้างจานนะที่เนี้ย สองที่ บ่อย เก่งมาก โอเค กูรู้แล้วว่าทำไมกูต้องเอาอันนี้ออก พนักงานกูเดินเข้า ฟิว พนักงานกูเดินออก ฟิว ง่ายมาก โคตรชิลอะ พนักงานร้านนี้นะคะ จ้างทำงานฟรี ทุกอย่างฟรีโค้ก โครา ใครสั่งเนี่ย กำลังรอแท่ง แทงโก้ แทง แทงโก้ มันคืออะไรวะ คือเป็นคนที่เปิดร้านมาเองนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง ลูกค้ามา ลูกค้า อ๋อ ไม่ใช่ คนนู้น ลูกค้า เดินมาค่ะ ที่นี่มีที่ว่างให้สำหรับคุณเยอะมาก เพราะว่าไม่ไม่มีลูกค้าเข้า ไม่มีลูกค้าเข้า เอ้ย โอ้ วี ไอ พี สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เออสนใจรับได้ไหมคะ กำลังรออยู่เหรอคะเรากันนะคะ เถอะ ไม่ต้องกิน ออกไป อ๋อไม่ได้ดิเขาให้ ลูกค้า วี ไอ พี นะคะชอบแจกตังเราดังนั้นเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดี คลิปนี้คือล่อไปหกนาทีเพราะว่า friendly จัดอารมณ์ดีจัดโอ๊ยเก็บจาน อ้าวใครเก็บ น้อง น้องโพส น้องโพสเก็บหรือเปล่า คือแต่ละชื่อสารพัดเลย แบบว่าเขามีให้ตั้งชื่อได้ไงแป๊บหนึ่งกดพนักงานนะคะเขาจะมีให้ตั้งชื่อได้ว่า ชื่ออะไรบ้าง boy girl พนักงาน ชื่อน้องโพสนะคะแล้วก็จะมีเพิ่มใหม่คือคนงานผู้จัดการก็คือ คนเก็บตังค์หรือเปล่าอะจ้างแม่งนี่ อ๋อเราต้องชวนเพื่อนมาเป็นผู้จัดการให้เรา เราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยสิเนี่ยปัญหาใหญ่ <laughs> เพื่อนไม่เล่นด้วยทำไงดี งั้นก็เป็นผู้จัดการเองค่ะขอ สองที่ทำไมมากับเป็นคู่บ่อยจังวะ ไหนดูซิ มีที่ให้ไหมมี ลูกค้า วี ไอ พี กูยังไม่ได้ กูเห็นมานั่งนานแล้วอ๋อเก็บจาน เนี่ยกูรอเอาตังค์อยู่เนี่ย อ๋อ รีบๆสั่งซะฉันจะเอาตังค์แกเร็ว ว่าจะซื้อหมวกอยู่ทุกคนเห็นหมวกหมวกที่เราใส่ไหม หมวกใน Roblox อะที่เราใส่อันนี้แหละเออว่าจะซื้ออยู่แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ โคล่า โคล่า สั่งกันเยอะจังเลย เฮ้ยเห็นใจพนักงานด้วยพนักงานมีอยู่แค่นี้มีอยู่กระจุกหนึ่ง มีเงินสดอีกแล้วเบื่อจังเลยเวลาเก็บเก็บเงินสดเนี่ยขี้เกียจเดินเก็บไม่ใช่อะไรนะ ชำระเงินผ่านบัตรแล้วมันเขียนสี่สิบเงินสดคืออะไรวะ พนักงานกูเดินตัวหมุนเลย บอกแล้วนะคะถ้าลูกค้าคนไหนก้าวร้าวนะคะระวังก้ามพนักงานหญิงบ้า พนักงานหญิงที่ ร้านเราด้วยนะคะเก็บจานค่ะเก็บจาน จริงๆมัน ง่ายนะเล่นแบบเนี้ย แค่เดินเดินอ่ะเก็บตังค์เดินเดินอ่ะจ่ายของเก็บตังค์จ่ายของเก็บตังค์จ่ายของเสร็จ ง่าย เอ้ยครัว ไม่มีที่วางแล้วค่ะเชฟ ผู้จัดการคะที่วางของไม่พอค่ะยังไม่มีตังค์ซื้อตอนเนี้ย คืองงมากนะซื้ออันเนี้ยมาไม่รู้ว่ามันไว้ทำอะไร แต่ซื้อมาแพงด้วยแพงแพงแพงมากด้วย เห็นว่ามันดูสวยคิดว่าเขาคงเอาของมาใส่อ๋อไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลย ดู ว่างเปล่า เสียทั้งเท่าไหร่เนี่ย ลูกค้าเอ่อบ่อยใช่ไหมบ่อย and girl มาจาก teacher นั่นเองค่ะคิดถึง teacher มากรอเปิดเทอมแต่ไม่รู้ teacher จะลาออกหรือเปล่านะเสียใจวะ teacher จะชอบเรียก girl กับ boy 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 เขาจะเรียก boy girl คิดถึง teacher อะ สี่โต๊ะ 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 โต๊ะเท่าไหร่วะ คือบางที เราสามารถเดินเหยียบ ลูกค้าได้เลย วี ไอ พี วี ไอ พี กินนี่ไม่ยัง เออ มันกินเช้าหน่อยนี่เดี๋ยวเหยียบเลย เอาเหยียบไปแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเหยียบไปได้ดิ จาน สั่งต่อด้วยเป็นไง โอ้โห รวยจัด รวยจัด ให้ตังค์อ้าวกดไม่ได้ เอาอันนี้คืออะไรวะ ค้างเหรอ ขออนุญาตนะคะ คุณลูกค้า อันนี้คือเก็บไปยังอะ สะสมรางวัล ปลดล็อกอะไรได้บ้าง เห็นไหมเราสามารถปลดล็อกไก่เทริยากิ ปลดล็อกน้ำสับปะรด แล้วก็แม็กและชีส แม็กและชีสคือ แต่ช่างมันเถอะเราปลดปลดล็อกไก่เทริยากิของญี่ปุ่น บอกแล้วมั่วไปหมดเลย ร้านอาหารร้านนี้ กูรอ วี ไอ พี อยู่เนี่ย แล้วกูจะจบคลิปเนี่ย วี ไอ พี ส่งเงินไม่ได้แล้ว เขากำลังรอ แทงโก้ แทงโก้ เชฟเสร็จยังแทงโก้ ไม่มีลูกค้าสั่งเครื่องดื่ม โอ้ไม่คอแห้งบ้างเหรอ เชฟทำไมเชฟหั่นสบู่อย่างนั้นล่ะ <laughs> ทำไมเชฟไปหั่นสบู่อย่างนั้นล่ะ เชฟในครัวมีสามคนนะคะ เลเวลสูงสุดคือ พี่จ๋านะคะ พี่จ๋า เลเวลสิบสาม ลงลงมาคือเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล สิบห้าแล้วก็แปดเฮ้ย โอ้ ไอว่าประตูบ้านไอประตูร้านไอก็กว้างนะ ทำไมยูเดินผ่านกันแบบนี้ล่ะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ช่วยยัง รออยู่เร็ว จะจบคลิปแล้วเนี่ย เร็วรีบพี่ รีบพี่ถ้าแกสั่งอีกฉันจะจบคลิปแล้วฉันจะไม่เอาตังค์จากแกแล้ว นี่ได้แล้วค่ะ เงินจบจบคลิป แค่นี้แหละ ไปแล้ววันเนี้ยจบคลิปแล้ว ตัดคลิปอีก ตัดคลิปปลดคลิปอีกเป็นชั่วโมง วันนี้ไปแล้วค่ะ